นี่นี่ใส่น้อยหน่อย เดี๋ยวมุมกว้างนะเดี๋ยวดู
กันนี้แล้วนี่อืมมันกับจีบปอยตัวใหญ่แท้กันเลย ที่มันร้อยนี่มันเจมันตายแหละ
ใช่ใช่
อืมนี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ครับ เออ ที่เริ่มไข่แล้ว
จะอีมันตายก็ดิ
เออนี่
อืม
แล้วก็ไม่แยกไปเลย
ครับนี่แยกเลี้ยงต่างหาก ครับ วันนี้สามารถไปขยายพันธุ์ได้เลยครับเนี่ย
อืม อืม อืมอืม โอ้ใครเคยมันก็อยู่ด้วยกันนั่นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืม พรจริง
เรื่องง่ายครับ เอาพัก พวกสีเขียว
มันเจวาระน้องวะ เจ๋งเจ๋ง
ผมเอาโอ๊ตที่มันเหรอเอาป๊อป
เฮ้ย อืม
ใครดักปะใครอย่างเงี้ย
จัดหนักเลย
อืม พอดีเนาะ
มันก็จัดหนักเหมือนกันแล้วนี่พูด
ถ้าเขา เนี่ย ต้องสวนต้องเก็บผัก
ไส้อนุบาลที่ว่า นี่คือมัน
ดำๆนี่ก็แม่นจริงอะ
ใส่นี่มันกินแหละ
ครับ
อันนี้ไปเอาพันธุ์ก็ดู
แม่งนะมันทำเรา วีนิว แม่งยังอะลูกแม่งยังอะเนี่ยออกเหลืองเนาะต้นเหตุเนี่ยนะ
ครับหอยที่เขาเรียกเนี่ยมันเป็นพันธุ์อย่างครับ
หอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ
อืมเขาเอา อันพันธุ์มาจากไหนครับที่เขาเริ่มต้น
อันนี้นี่ผมเริ่มแรกนี่คือมาจาก จังหวัดแพร่ครับ เพื่อจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อครับ เพราะว่าเห็น ไอ้การเลี้ยงหอยเนี่ยมัน ค่าต้นทุนมันต่ำครับ หนึ่งคือค่าอาหารกับแบบมีก็คือเขาเอา ไอ้พวกผักสีเขียวใบสีเขียว มาให้มันกินนะครับ หรือไข่ดีเลี้ยงแหน หรือผักตบหรือ แหนแดงนะครับก็ให้มันกินได้ ครับ
อันตอนนี้เขาเลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับ
นี่ผมเลี้ยงไว้ น่าจะเข้าเดือนที่สี่แล้ว
อืม
ครับ
ผลผลผลิตนี่คาดว่าสักสักกี่เดือนนะถึงจะสามารถเก็บออกจำหน่ายได้เนี่ย
เก็บจำหน่ายได้ที่มันพร้อมจะ ขยายที่ว่าขายได้เนี่ยก็ยังมีอยู่ สองช่องที่ผมเลี้ยงไว้เลยเนาะ
อืม
ครับ ก็สามารถขายได้เลย
ปัจจุบันนี่ราคามัน กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับเฉลี่ย
กิโลกรัมละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ตามช่วงไอ้ความต้องการของตลาดตัวเองครับ แต่ว่าไอ้แปดสิบถึงแปดสิบถึงถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ ก็ ที่เจ้าของฟาร์มที่แปะเนี่ยเปิ่นก็จะมาฮับซื้อเลย
อืม
อายุอายุของหอยที่สามารถจำหน่ายได้นี่คือ อายุตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณอยู่ช่วงประมาณสามเดือน
สามเดือน
ครับ
อืม
ขึ้นไป
ครับ ขณะที่กำลังจะเอาไปทำอาหารอร่อยครับ
อืมส่วนใหญ่นี่เป็นเอาไปย่างอย่าง
ส่วนมากก็ไปลวกจิ้ม น้ำพริกสามรสนะครับ
ส้มตำ
ใส่ส้มตำครับ ส้มตำหอย เชอรี่